สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้เรามีรถยนต์มาใหม่หนึ่งคันนะครับมา รีวิวครับผมให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาทางด้านนี้เลย สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max 1.9Z DDI Blue Power มาในรุ่นโฉมปี 2016 นะครับจดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับมาในราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ชุดไฟหน้านะครับผมจะได้เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อแม็กแฟชั่น TE 37 ขอบ 18 นิ้วนะครับแล้วก็ลายยางนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นมีตัวหนังสือสีขาวเวลาวิ่งมันก็จะดูโดดเด่นนะครับแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น มาดูกันต่อนะครับผมสำหรับด้านข้างนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก กระจกก็คือปรับเลนไฟฟ้าได้นะครับ มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยทั้งประตูหลักและก็ประตูแคป คันนี้ก็ถือว่าล็อกเปิดยังดีอยู่นะครับล็อกเปิดปกติปกติแล้วบางทีล็อกตัวนี้มันชอบค้างสำหรับรถที่เป็นแคปเปิดนะครับเป็นทุกคันนะครับผมเป็นทุกคันไม่ต้องตกใจ ภายในนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองแพนดูก่อน แล้วก็ให้ดูโครงสร้างกันไปก่อนนะครับผม โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ น็อตประตูหลักน็อตประตูแคปไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมส่วนเรื่องเบาะก็คือเบาะเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่า มีหนัง เสริมต่างหากนะครับมาหุ้มถ้าวันใดวันหนึ่งหนังเสียหนังแตกหรือทักอย่างก็ถอดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับผม ด้านหลังก็ล้อสวยๆเลยนะครับล้อชุดเดียวกัน โลโก้หนังสือสีขาวๆนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวถังเป็นชัสซีนะครับ ยังดูดีไม่มีสนิม
อะไรก็ยังอยู่
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเราได้ทำการ อันนี้ให้ด้วยเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้นะครับเป็นผ้าใบปิดหลังกระบะ เราก็คือยกให้เลยไม่ได้ถอดออกเก็บไว้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ คุณลูกค้าท่านไปก็คือได้เปรียบนะครับผมก็ได้ไปใช้งานเลย สำหรับรุ่นนี้ไฟท้ายจะได้เป็นแบบ LED นะครับคันนี้ก็คือมีค้ำหลบป้ายทะเบียนให้เลยเรียบร้อย ได้เป็นเกรด Z นะครับ
ไฟท้ายนี่เอาของ2020มาใส่ได้ไหมครับ
ถ้าเป็น 2020 แล้วต้องแปลงนะครับเพราะว่าเบ้าไม่ตรงแล้ว
อ๋อต้องไป อ๋อเบ้าไม่ตรงแล้ว
นะครับแต่ถ้าเป็น All New ตัวตั้งแต่ 2012 ถึง 2019 สุดท้ายนะครับก็คือใส่ด้วยกันได้หมด นะครับถ้าสมมติรถเราเป็นตัว S จะเปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัว L ตัว Z ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ถ้าเกิดเป็นปี2020 21ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเบ้าไม่ตรงแล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวไว้ดูด้านนี้กันสักนิดนึง
นะครับรถเขาโหลดมานะมองเห็นได้ไม่ค่อยเยอะ
ก็คือมีโหลด มาบ้างนิดหน่อยนะครับผมพองาม เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับกระจกไฟฟ้าภายในนี้คือจะได้เป็นสีครีมตัดกับสีดำนะครับสีครีมตัดกับสีดำสวยๆเลยนี้เราก็คือมารีวิวกลางแดดให้ดูกันเลยนะครับวันนี้ กุญแจนะครับดอกรีโมทมา2ดอกอันนี้เป็นหนังหุ้ม2020นะครับแต่กุญแจปกติมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่นี้เป็นยางหุ้มของ2020ก็ใส่ด้วยกันได้ ลองชมกันนะครับ ภายในสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับผมโครงสร้างเดิมโครงสร้างดี ไร้รอยต่อทอเต็มผืน <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรา ตัดภาพเข้าไปที่ภายในเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีความสวยความงามขนาดไหนนะครับแล้วก็จะได้ดูเอกสารกันด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ ครับผมก็สำหรับภายในนะครับอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูคันเร่งก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูคันเร่งกัน เครื่องเล่นนะครับก็จะเป็น CD MP3 แบบ2ดินนะครับรุ่นนี้สามารถเล่นบลูทูธได้ นะครับเชื่อมต่อมือถือมีโหมดบลูทูธบอกแล้วก็เป็น BT Audio ก็สามารถฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย นะครับแล้วก็จะเป็นวิทยุ หรือว่าจะใส่แผ่นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเกจด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกจเปิดแบบนี้ ในเกรด Z นะครับเกรด Z ได้อะไรเพิ่มเติมบ้างมาดูกันที่เรื่องของพวงมาลัยเดี๋ยวขยับเบาะลงก่อน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีแอร์แบ็ก คู่หน้ามีถุงลมนิรภัยคู่หน้านั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้รถได้ทำการวิ่งไปแล้ว 120,000 กิโลเมตรนะครับ 120,000 กิโลเมตร แล้วก็เช็คศูนย์ KR Smart Car ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันต่อ สำหรับ 1.9 ก็จะเป็น 1.96 เกียร์นะครับ เป็น 1.96 เกียร์
สั่นต้องจับไม้นะครับ
แล้วก็ดูด้านนู้นกันให้แผ่นตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีร่องรอยนะครับ สวยๆเลยอันนี้หลบก่อน ลองชมกันต่อมีเก๊ะบนเก๊ะล่างนะครับ ในเก๊ะก็จะมีเป็นหนังสือคู่มือ book service นะครับอยู่ครบอันนี้ก็ไม่ต้องลือแล้วกัน
อันนี้ไม่ดูเหมือนกัน
นะครับ ประมาณนี้นะครับคือมีครบ นั่นเอง มีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็เดี๋ยวลองแพนดูด้านหลังนะครับส่วนบอร์ดนี้ก็คืออธิบายไปตั้งแต่ครั้งต้นแล้ว ก็ ไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับ
นะครับแล้วก็ ข้างหลังนะครับให้ดูใบสคบ
ข้างไหนมีสคบพอดี
นะครับ
โอเคครับผม 499,000 บาทนะครับ 1.9 Z ปี 2016 จดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับก็จะเห็นสำเนาท้ายๆนะครับผมไม่ต้องแผ่นไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีชื่อเจ้าของติดเข้ามา
อ๋อที่เจ้าของ
โอเคครับผมเป็นคอ16นะครับแท้เลย โอเคก็เดี๋ยวดูฝ้าเพดานกัน อันนี้คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็มีเจอมาแล้วนะครับอันนี้เราก็ให้เห็นหมดเลยคันไหนมีรอยตรงไหนเราก็ให้ดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่บังแดด มีกระจกด้านเดียว ไฟหัวเก๋งติดครบ นะครับ นี่ช่องเก็บแว่นตา นั่นเอง โอเคก็เดี๋ยว ภายในก็คงมีกันเท่านี้นะครับเพราะว่า ยังไม่ใช่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับเรื่องออปชันเรื่องความโดดเด่นมันก็ยังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันได้เลยนะครับ เอามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆได้เลย เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขุมพลัง 1.9 DDI Blue Power นะครับ มีระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อย รถก็ได้มีการเปลี่ยนท่อเป็นท่อเลสหน้าเพลา นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิม โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวดูคันหน้ากันคันหน้าก็ยังเหมือนเดิมอยู่ รถห้องเครื่องเดิมสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผม ห้องเครื่องนี่ไม่มี คราบน้ำมันเครื่องหรือว่ารอยอะไรเยิ้มๆเลยนะครับรวมมาถึงที่กันความร้อนก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับแล้วก็เป็นสติกเกอร์ ที่ว่าเขาให้มาจากศูนย์นะครับ โอเคครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9Z DDI Blue Power นะครับผมปี 2016 จดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับผมราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือช่วยผ่อน 3,000 บาทตลอด 10 เดือนนะครับผมก็จะช่วยประหยัดเงินไปได้ถึง 30,000 บาทด้วยกันนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นนะครับจะมีอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ